สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับดัมเบลส่วนตัวเลยนะคะ วันนี้มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะกันนะคะ วันนี้นะคะเนาะ ค่ะ เบาๆกันค่ะวันนี้ วันนี้ น้องลิลลี่มาเป็นดัมเบลให้นะคะ ส่วนพี่ยานนอนกินนมอยู่ นะคะเบาๆค่ะวันนี้ ดัมเบลเบาๆ8 โลค่ะวันนี้ ร้องเพลงกล่อมตัวเองค่ะหิวนอนค่ะ แม่ก็อยากออกกำลังกายนะคะ ลูกก็ต้องดูค่ะ ทำควบคู่กันไปเลยค่ะ ใครพอมีเวลาเอามาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำค่ะ เบาๆค่ะเน้นกระชับต้นขากับก้นกันนะคะ อุ้มนานก็เมื่อยอยู่นะคะเนาะ ชอบจ้ะน้องชอบให้แม่กาวอุ้มทำด้วยจ้ะ แม่กาวก็ทำข้างละ15นะคะ สลับไปมาจ้ะ หอบอยู่นะคะ ดัมเบล 8 โลก็หอบอยู่จ้ะ
ยังไม่เอาออก ยังไม่เอาออก
จ้า โอ้ ทำวนไปจ้ะ ใครพอมีเวลานะคะเนาะ มาทำไปด้วยกันจ้ะ ตึงอยู่นะคะเนาะ หน้าขาตึงอยู่เลยนะ 15 ครั้งนะคะ สลับไปมาจ้ะ ทำวนไปนะคะ ท่าเดิมๆ แม่กาวเลยจ้ะ แม่กาวก็ทำวนไปนะคะเนาะ ใครพอมีเวลาก็วันละนิดวันละหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายยัง ลิลลี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ